โอเคไว้ทุกคนวันนี้ผมจะมาทรมานหูตัวเองไว้ทุกคนใครจะดูคลิปนี้อย่าลืมอย่าลืมเบาเสียงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปชมกันเลยดีกว่า
Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual.
ตัวอย่างไว้ทุกคน <laughs> อย่างนี้เลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวว่าสามสิบสี่วิคุยเนี่ยดูจากการเดินเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรดังอ่ะไหนมึงลองเอาอะไรดังๆอันนี้ดิ
เออ
jetpack jetpack คืออะไรวะ
ดังๆเหรอ จะแพ้คือบินบินบินอันนั้นบิน
โอ้โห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 กระดาษลัง
กดอันไหนวะบอส
movement อะไรเนี่ยพิเชียลเอ้ยนี่กูมีกูมีเบนเทนว่ะ
เบนเทน
เฮ้ยนี่นี่อุกกาบาตตกว้าว ว้าว
แตก
ทุกคนใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเบาเสียงกันด้วยนะครับผม อ่าต้องอันนี้ว่าต้องเสียงอันนี้ว่ะโอ้โหเจ็ดสิบหกวิแล้วไปไม่ฉันจะไม่รอเล่นเบสบอลอะไรดีกว่าทุกคนเราจะทรมานทรมานตัวเองเว้ย
ฉันจะไม่รอเล่นเบสบอลดีกว่าอะ
แม่งเอ้ยโอ้ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูที่ว่าคลิปนี้จะทรมานแค่ไหนทุกคนอย่าลืมเบาเสียงกันด้วยแล้วกันเดี๋ยวโอ้
โอ้ย
โอ้ใครแม่งเดินนักหนาวะ
โอ้เฮ้ยหยุดอย่าเดินเลย
โอ้ โอ้ยอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
เดินเดินกันทำไมอ่ะ
โอ้ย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 เอาเอาชิบหายแล้ว เดินมาเก็บเก็บของ
เหี้ย
เฮ้ยกูว่าจะพอว่าพอได้อยู่ไหมกูว่าพอได้อยู่
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห เฮียเปิดกล่องทำเฮียอะไร
โอ้ยมีความสุขมีความสุข
โอ้ยความสุขความสุขของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ อ๋อ คน มามาได้ยินเสียงอย่างชัดเจนนะ
เออ
ได้ยินเสียงชัดเจน
โอ้และของที่กูด้วยแตก
เย็นแม่
กูมีความสุขกูมีความสุขกูมีความสุข
ไอ้เหี้ย เฮ้ยถ้ามาดีเสียงเพื่อนผมก็ขอไปนะครับผมจะพยายามพูดแบบดังๆนะครับผม พูดกันดังๆนะพวกมึงอ่ะเดี๋ยวคนดูไม่ได้ยิน
ได้เลย โอ้
มา
กู
ถึงตรง
โห
กูมีความสุขกูมีความสุขกูชอบกูชอบ
กลางแล้วว่ะ กูถึงตรงกลางแล้วถึงตรงกลางแล้วว่ะเฮ้ยนี่โอ้เป้ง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  โห เฮ้ย เชี่ยเฮ้ยบ้าเฮ้ยกูเจอสีเขียวเจอสีเขียว เอามันล่วงไปแล้วมารับกูหน่อยเดี๋ยวรับกูตรงกลางหน่อย
ได้เลยได้เลย
โอ้ เชี่ยเอ้ย
พี่ก็คิดกันเตียงด้วย
เสียงกันมาเร็ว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  เร็ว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 ว้า
โอ้เสียงดังโอ้เสียงดังโอ้
เชี่ยเอ้ยมามามาอย่าลืมกันเตียงด้วยนะไอ้คิม
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางเห็นไหมน่ะ เชี่ย ระวังนะเว้ย
สีแดงไปบ้านสีแดงไปบ้าน
สีแดงหลอนสีเราไอ้ควาย
เสียงแล้วเสียง
เย
เชี่ยพวกนี้มันห้ลอนเนี่ย
แล้ว
เหี้ยเสียงดังจนหลอนหูหนวกอะมึงหูหนวกนะ จะเข้า
นี่คือเหงือก
มันมาแล้ว
หูหนวก ใช่หรอ มันมาแล้วเหรอจริงเหรอเฮ้ยมามาจริงไอ้คิมคิมคิม
จริง
ตาม เร็วเร็วเสียงไม่โคตรดังอ่ะ
โอ้โอ้ยเสียงดังโอ้ย
โอ้ยปุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยคนดูคนดูดูอะไรเนี่ย
มันโปมันโป
มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย โอ้ย เฮ้ย
ใครฆ่ามันรู้ว่า
มามามาว่าคลิปเนี้ยแบบว่าคลิปเนี้ยสนุกนะเว้ยว่าคลิปนี้ได้อยู่ เฮฮาเฮฮา ฉบับเฮฮาฉบับปรับปรุงมีมีมีเจ็ดมีเจ็ดอันบ้างมีเจ็ดเป็ดเจ็ดเหล็กป่ะคิม
เออ เป็ดเป็ด
ไม่มีไม่มีอยู่กลางอยู่
เป็ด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 
ไม่มีเลยเหรอเจ็ดเหล็กเองนะ
กลาง อยู่กลางไม่ได้เก็บเลย
ไอ้บอสมีป่ะไอ้บอสมีป่ะ
มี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 
ขอขอเจ็ดเหล็กเลยดิโอ้โหเฮ้ยทรมานหูชิบหาย
ไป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 
ฮึบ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 โอเค ชึบชึบเราทำการแลกอันนี้ครับผม
เฮ้ย
อะไรมึงเจออะไรอ่ะ
ตรงกลาง
ตรงกลางเหรออีกแล้วเหรอน้ำเงินอีกแล้วเหรอ
น้ำเงิน
กลัวมาเองเพื่อนเอ้ยมันมามาถ่าเราฮึบ ตาม
เปล่า
เย็นแม่เย็นแม่โอ้โหเสียงมันโคตรแสบหูอะ
โคตรปวดหัวเลย
จริงโห คนดูจะดูป่าวะเฮีย มาไม่เป็นไรชึบชึบชึบฮึบฮึบ น้ำเงินแม่งต่อสูงว่ะ
เออ
มาน้ำเงินกูดิ
ไม่หรอก
ฮึบ ฮึบมากูมาสีน้ำเงินแล้ว ฮึบ
แล้วไอ้เหี้ยนี่ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยกูมาสีน้ำเงินแล้วโอ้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 
สวย
โอ้โหแม่งกูล่วงว่ะแม่งเอ้ยล่วงโคตรง่ายทำไมวะ แม่งล่วงง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เออ
โอ้ย เชบเชบ ว่าเราชนะปะ
โอ้ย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 อย่าเดินเยอะโอ้ยพี่คิม
เราอาจจะชนะได้ก็ได้นะเว้ยใครจะไปรู้วะ ไม่กันที่เราเสียงดังเงี้ยเราเรารู้จุดศัตรูทุกตำแหน่งเลยนะเว้ย
เออจริงเว้ย
มันไม่ใช่ข้อเสียเลยนะเว้ยมีแต่ข้อดีเลยนะเว้ย
มันเป็นข้อดีทั้งนั้นเลย
แม่ง ไม่ไม่แต่ข้อดีทั้งนั้นแหละ
โกไข่เดินล่วงเมื่อกี้
อืม โอ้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  โอ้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 ยหูโอ
กูชอบอะเสียงมันจี้หูก็ดีไอ้เหี้ย
้ หูก็แม่งโคตรลึงอ่ะ
โอ้โหหูแทบแตกอ่ะ
หูโคตรลึงอ่ะ โอ้โอ้โอ้แลกของแลกของ
ใครว่าหูหนึ่งไม่มีหรอก
โอ้ย โอ้ปวดหัววะปวดหัววะ
ปวดหัวจริงปวดหัวจริง
โอ้ย แม่งเอ้ย มามามา เอาของตรงกลางก่อนแล้วกัน ไปบุกวันนี้กูจะได้ชุดเพชรแล้วนะเนี่ยขาดอีกสองอันนี่ไงจะได้แล้วฮึบ
ได้เลย
ฮึบโอเคฮึบฮึบ อ๋อ ไปบุกมันเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องเอาเพชรมาเพชรละไดมงไดมอนไม่ต้องเอาแล้วเอเมอรัล ฮึบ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 
ได้เลย
ไปคิมโกคิมเอามันไอ้บอสเอามัน ฮึบโอ้
อ่ามึงโดนอ้าไม่โดนไอ้เหี้ยมันกู
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
บล็อกหมดบล็อกหมดบล็อกหมด
ปึ๊บมากูมาแล้วมาโทเดที่โพเดทาบโหป่าดูนี่ดูอาโลกาลี ช่วยด้วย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 อ่า
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
โอ้โหกูตายทำไมมันต้องตายวะ
น้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินมา
แม่งเอ้ย เงินมาชิบหายมาถ่าเรานะ ถ่าเราไม่มีใครอยู่เลยเว้ยถ่าเราไม่มีใครอยู่เลยเว้ยต้องการ
เออ
มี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 บอสอยู่มีบอสอยู่
เดินกันดีๆนะเว้ย ใช่เหรอกูก็อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
มาละมาละมาละ
กูต้องเอาทีนทีมาว่ะกูเอาทีนทีไปบุกฐานมันแล้วกัน แม่งไม่มีที่ขุดไปขุดฐานมันเว้ยเมื่อกี้นะเราเลยตายกันอะ แม่งการที่เราไม่มีที่ขุดอะทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ย ต้องสะสมที่ขุดนะเว้ยเราไปแลกไม้ติมฟรี
จริง
โอ้ย ฮึบปั๊บตาม
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว เตียงเราก็จะแตก
โอ้ยแย่แล้วเป็นโป๊
ฐานเราก็จะพัง
เหี้ย
ยอ่ะ
เชี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทรมานทรมาน เจ็บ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 โอ้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เอ้ยกูรู้รู้ตำแหน่งมาหมดเลยรู้ตำแหน่งหมดเลยเสียงดังมาก
เสียดาย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอ้ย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  อ่า เชี่ยเอ้ย
มันคิดว่ากูไม่เห็นเหรอมึงคิดว่ากู
รู้ตำแหน่ง ที่จริงอะกูรู้ตำแหน่งหมดแล้วแหละฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อ เฮีย โอ้ยมันไปฐานแล้ว มันเดินด้วยการกำลังเดิน สามจุดสี่ เดซิเบล Ender Pearl ไปหาแม่งเลย ปิ้วฟิว
โอ้เสียงโคตรดัง
โอ้ยตายแล้วโว้ย
โอ้ยเป็นโคตรกาก
ต่อยตายเนี่ยว่า ก็ต้องอีกตาย skywar แล้วเอ้ยหมดหมดยิงปืนในคลิปหมดยิงปืนหมดยิงปืน
ได้เลยได้เลย
เนี่ยหูเรื่องวันนี้แหละบอกเลยเพิ่ม มาทุกคนตาสุดท้าย เฮ้ยหนาวมากหนาวมาก
โคตรดัง
โหโห
โอ้ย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 เสียงโอ้ย
เฮ้ยเอ้ยปวดหัวจริงนะเว้ยเฮียการที่เราเล่นแบบเนี้ย
โอ้ยโอ้ย เสียงเพื่อนหู
จริง
ยิงปืนดิ
โอ้
ว้า เฮ้
เสียงโคตรดังอ่ะ
ย ดังจริง บอกโอ้โหโหโห ใช้กระสุนเก้ามมเฮียกูดูดูทรงออกเลย กระสุนเก้ามม
ใช่เหรอ
แรงลมประมาณสามเฮ้ยเฮ้ยใครมันยิงกูวะ
โอ้โหไกลมากไกลมากยิงไกลมากยิง
เฮ้ย ไม่ยิงกูโอ้โหสีเหลืองมันอยู่ตรงกลางแล้วอะแม่งโคตรไกลเลยอะ ยิงมาดิยิงมาดิ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้ เฮียสงครามโลกของแท้เฮีย
สงครามเวียดนาม
สงครามเวียดนามมันพ่อมึงไงเฮีย ปัง มามามา
ป้อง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 
โป่งบ้านมึงอะ
โป้งโป้ง
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย ฟินสุดๆฟินสุดๆโอ้ย
แตก
โอ้สนุกสนุกสนุก
มันจะมีมินิเกมอะไรที่มันแบบเสียงดัง
โป้ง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 
แล้วมันซื้อปืนยังไงอ๋อเนี่ยเหรอ
ๆใน shop ไงใน shop โอ้
อะไรเฟิร์นแล้วกัน
ป้อง
ไอ้เหี้ยจุโคมจุโคมจุโคมปังปัง โอ้โหเจ็บมาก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 
โหโหโห โอ้ยปวดหู
เพิบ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 ถึงกลางแล้วถึงกลางแล้วอย่างน้อยก็ถึงกลางแล้วเว้ย
โหซื้อของเย็นไม่พอเสียงยังดัง
โอ้โห
เอ้าตายกลางอากาศ
ปวดหัวปวดหัวว่ะ ปวดหัวที่สุดอะทำไมฉันก็มาปวดหัวอะไรอย่างนี้เนี่ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยทำไมเสียงเสียงปืนมันใหญ่ใหญ่อย่างวะ เชี่ยคูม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 เลยอะใครวะ
โอ้ย
ของใครวะเสียงไม่โคตรดังอะ
ของเพื่อนของเพื่อน
เฮ้ยกูได้ได้ปืนนี้ละ นี่นี่ เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี ไอ้เหี้ย มาสิมาสิ มาว่ามึงมาว่าโอ้โหชักแม็กทีแบบหูลึงอะ แม่งเอ้ย
เฮ้ยล่องหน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 
ใช่เหรอเฮ้ยมีคนล่องหนมา อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยตายตาย
อ้า
นี่นี่นี่ ตายตายตาย มาแล้วมากันใหญ่แล้วมากันใหญ่แล้วมากันใหญ่แล้ว
โอ้ยเฮียยิงใส่กูไอ้สัส
มากันใหญ่แล้วมากันใหญ่แล้วอ้าวหูแตกหูแตก
แล้วรอดได้ไง
โอ้ เชี่ย อะไรครับเนี่ย คนมาเอาเพื่อนเรามา <coughs> โอ้ยวันนโลก <laughs> คนแก่ห้ามดูคลิปนี้นะคือคำเตือนด้วย เฮีย
น้องตาย
ไม่ใช่น้องก็แม่งบอกว่าผมเปิดคลิปนี้ให้คนที่บ้านดูจากคนหูหนวกกลายเป็นหูหูดับแล้วครับเฮียอะไรวะหูดีๆกลายเป็นหูดับ <coughs> มามามา กินแอปเปิ้ลทุกคน
ได้เลย
อ่า ชื่นใจชื่นใจ
อย่าเว้ย
ชื่นใจชิบหาย มา
สวยฟิล์ม
กูตายเฮ้ยรอดรอด กินแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ล ฮึบ
ไปด้วยไปด้วยเว้ย
มามา
รอดีมแป๊บนึง ชิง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 
มาดิมสอนรามน้ำเพชรดิมดิมสอนรามน้ำเพชร
วัดเออ
คูเตียงมันคูเตียงมัน
ไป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 
คูเตียงมันคูเตียงมันอ่า
โอ้
โอเคบ๊ายบาย
You think I'm such a happy person? No, you are wrong by saying my laughter is louder than you. Shut your freaking mouth.